เอาทุกผู้ชมครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะเรื่องของเจลแอลกอฮอล์สเปรย์อะไรพวกนี้นะครับคือเราจะใช้เนี่ยบางทีต้องระวังกันหน่อย
ค่ะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธอกลับมาถึงบ้านเธอก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคตามปกติก่อนจะเข้าบ้าน
ใช่ก็ฉีดตามเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ย
คนในบ้านผู้สูงอายุเยอะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเข้าบ้านปุ๊บก็เอายากันยุงคงจะเอามาจุด
อืม
จุดไล่ยุงพวกนี้ใช้ไฟแช็กฟึบเนี่ยลุกไหม้เลยฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ทางครอบครัวเขาก็ร้องมายังเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อจะให้เป็นสื่อกลางขอความช่วยเหลือหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนจริงๆแล้วก็อยากจะแจ้งข่าวเป็นอุทาหรณ์กันด้วยบ้านอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์แยกสองนะครับตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นี่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐทาง ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดก็ไปกับทีมงานนะครับ แฟนหนุ่มของคนเจ็บนะครับบอกว่าคนเจ็บชื่อนางวิภาพรยี่สุนศรีอายุสามสิบปีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่สามสิบมกราคม วันนั้นแฟนสาวคือคุณวิภาพรเนี่ยไปทำงานแล้วก็กลับมาถึงบ้านสามทุ่มก็ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ตามเสื้อผ้าและร่างกายเพื่อฆ่าเชื้อโรคเป็นปกติทุกวัน กลับมาถึงบ้านจะทำอย่างนี้
อืม
เนื่องจากในบ้านมีผู้สูงอายุไม่อยากให้มีชงมีเชื้ออะไรพวกนี้มาติด พอพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นตามร่างกายอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็ติดอยู่ที่เสื้อผ้านี่แหละ
ค่ะ
คุณวิภาพรก็เดินเข้าไปที่ห้องนอนแล้วก็หยิบยากันยุงขึ้นมาแล้วก็จุดไฟแช็กเพื่อจะจุดยากันยุง ปรากฏว่าเท่านั้นแหละฮะ ไฟแช็กเนี่ยประกายไฟมันลุกพรึบแล้วไปติดไหม้เสื้อผ้าซึ่งมันมีแอลกอฮอล์เต็มเลย
ค่ะ
ไฟลุกไหม้ทั่วร่างกายคุณวิภาพรวิ่งออกมาจากห้องแฟนหนุ่มเห็นเนี่ยไฟท่วมตัวไปช่วยดึงเสื้อผ้าที่ติดไฟออกมาจนไฟเนี่ยลวกมือด้วยนี่ฮะเห็นไหม ฟึบอย่างนี้เลยนะ
อื ม
น่ากลัวจริงๆนะต้องเตือนกันไว้นะครับ
ค่ะ
พอดึงเสื้อพ่งเสื้อผ้าจนไฟลวกติดมือเนี่ยก็ วิ่งไปตักน้ำในห้องน้ำเอามาราดตัวแฟนสาวจนไฟดับ แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่แฟนหนุ่มที่เข้าไปช่วย
อืม
คือสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยหรือแม้แต่เจลแอลกอฮอล์เนี่ยถ้ามันยังไม่ระเหยยังไม่สนิทเนี่ยยังไม่โอ้ไปโดนไฟไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ อันตรายจริงๆค่ะ
นี่ครับพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าน้องสาวตอนนี้ยังอยู่ ไอ ซี ยู นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่รังสิตนะฮะใช้สิทธิ์
คือตอนนี้น้องผ่าตัดมาประมาณสองถึงสามครั้งแล้วค่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องผ่าตัดค่อนข้าง
สามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่แผลไฟไหม้เนี่ยมันเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
สุกหมดเลย
หมอบอกว่าน่าจะต้องอยู่ ไอ ซี ยู อย่างน้อยก็ประมาณสองเดือน
นะคะ แล้วก็จะมี
โอ้โฮ
ซึ่งเอาละส่วนหนึ่งก็เบิกได้
ช่วยในเรื่องของสาร
ค่ะ
แต่อีกหลายอย่างก็เบิกไม่ได้
บำรุงของอวัยวะ
ซึ่งตอนนี้มีค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ตก ห้าพัน บาทอยู่เหมือนกัน
สายอาหารตรงนี้หมอ บอกว่าจะอยู่ที่ เนื้อน้องค่อนข้างสุกหมดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะมีเจาะคอนะคะ แล้วก็จะมีใส่สายที่ บำรุงผิวหนังกับบำรุงของอวัยวะภายในที่มันโดนความร้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้สายอาหารตรงนี้หมอบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณเส้นละพันกว่า ค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็คือที่แจ้งไปก็คือมีอาการน้ำท่วมปอด ก็เลยต้องใส่ใส่สายสายเข้าไปเพิ่มค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ค่ะ
เฉลี่ยแล้วอะเฉลี่ยแล้วประมาณคิดว่าไงครับวัน
ตอนแรกเห็นหมอเขาแจ้งว่าเฉพาะสายที่เข้าไปช่วยน้ำท่วมปอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเส้นก็อยู่ที่วันละ ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็มีค่าห้อง ไอ ซี ยู ที่ต้องอยู่อย่างเงี้ยคือวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ
พันห้า
ซึ่งหมอบอกจะอยู่ขั้นต่ำประมาณ สองถึงสาม เดือน
คือทางเพจสายใหม่ต้องรอดที่เข้าไปดูกรณีนี้นะครับก็เลยอยากจะให้ทางสปสช เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าดูแลเรื่องของสิทธิหรือว่าการรักษาพยาบาลยังไงบ้างได้ไหม
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่จากเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของโควิดหรือว่าการฉีดวัคซีนโดยตรงแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พอจะมีทางช่วยกันได้หรือไม่นี่นะฮะ ส่วนการ ถูกไฟไหม้อะไรพวกนี้ถ้าเจอเหตุกระทันหันนะครับท่านผู้ชมครับหลักการเนี่ยเราไปตรวจสอบเนี่ย คือถ้าเราพบเนี่ยยังไงเอาน้ำราดหรือเอาผ้าหนาๆชุบน้ำเนี่ยแล้วไปคลุมตัวให้เขาก่อน พยายามดึงเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้เนี่ยออกมาแล้วก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยพยายามเอาไปล้างไปราดสักประมาณสิบนาที แล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นนะนอกจากแจ้งกู้ภัยนะ โดยการนวดหัวใจไม่ใช่ปั๊มนะฮะ นวดหัวใจนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
นะคะ ก็ต้องเตือนกันไว้เป็นอุทาหรณ์ โดยเฉพาะบางคนก็จะเก็บเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ในรถ
อ่า
แล้วในรถมันร้อน ก็มีคนเตือนอยู่บ่อยๆว่าต้องระวัง
ครับ อ่า